ขับมาจากตรังนะครับ ก็ติดตามใน TikTok <laughs> ก็ขอบคุณนะครับวัยรุ่น TikTok สวัสดีวัยรุ่นภูทรอ่าวันนี้เวฟร้อยสิบนะครับ เดิมๆ แต่ก็มาเช็คอาการวูบวาบเช่นเคย ช่วงบิดสุดนะครับ ทีนี้เราจะลองเร่งกันดูก่อน มันจะเป็นอาการประมาณนี้ อ่า ทีนี้ก็เราก็ทำการตรวจเช็ค ทีนี้เรามาดูค่านะครับ อย่างแรกที่เห็นเลยนะครับนี่อ่าเราก็ดู ที พี เอส อย่างแรกนะครับ อันนี้ศูนย์ศูนย์แล้วเราบิด คันเร่งขึ้นไป เรื่อยๆเรื่อยๆอ่า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบ ปกติ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบ เนี่ย พอเริ่มเกินหกสิบมันจะถอยหลัง ถอยหลังปุ๊บ เห็นไหมอ่า เราบิดสุดแล้วเนี่ย แต่มันอยู่ที่ห้า อ่าอยู่ที่แปด อยู่ที่เนี้ย มันไม่นิ่งนะครับ ช่วงบิดคันเร่งสุด ฉะนั้น ผมวิเคราะห์อันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นที่ตัว ที พี เอส เราลองลองเปลี่ยน ที พี เอส กันดู แต่อันนี้ มันไม่ใช่แท้นะครับ บางคนถามว่าพี่ มี ที พี เอส แท้ไหม แท้มันถ้าเบิกศูนย์เลย มันจะมาพร้อมด้วยเรือนเลย ครับแปดร้อยกว่าบาท อันนี้ก็ ตัวหนึ่งสองร้อยกว่าบาท แต่ถ้ารวมค่าเปลี่ยนก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับ รวมค่าแรง ครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนกันดู เดี๋ยวเราก็จะทำการอ่ะ ลองเปลี่ยน ที พี เอส ดู เพราะค่าจากด็อกเตอร์มันก็ฟ้องอยู่นะครับ อันนี้เป็น ประแจ เรียกประแจดาว เปลี่ยนตัวใหม่ไปดู นี่มันค้างอยู่ ศูนย์จุดห้า เราต้องขยับนะครับให้เป็น ศูนย์ ศูนย์ ก่อนอ่า ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ล็อกน็อตได้เลย ทีนี้เราลองเร่งดูบิดคันเร่งดูเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นตามลำดับไหม หกสิบนะหกสิบเอ็ดหกร้อยอ่าไปถึงเจ็ดสิบหกนะครับ เจ็ดสิบหกถอยเหมือนเดิม บิดสุดเจ็ดสิบหกอ่าน่าจะปกติแล้วเดี๋ยวเราลองบิดแล้วลองลองขี่ดูว่าอาการมันหายไหม ทำการเปลี่ยน เจ้า ที พี เอส เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองขี่ดูว่ามันจะหายหรือไม่ ลองเร่งดูก่อนนะ ขี่ดูด้วย <laughs> เรียบร้อยนะครับอาการก็หายบิดได้สุดปกติ ก็เป็นที่ตัวทีค่ามันพอเลยหกสิบไปแล้วมันตี ทีนี้ คือกล่องมันรู้มัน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 รู้ว่าเออ เปอร์เซ็นต์การเร่งอยู่ที่แปดอยู่ที่สิบอยู่ที่ยี่สิบแต่เราบิดหมดแล้วอากาศเข้าเยอะแล้วน้ำมันมันจ่ายแค่นั้นมันก็เลยวูบนะครับ ก็เป็นอาการที่เจอบ่อยนะครับ ถ้าเป็นอาการแบบนี้ก็ลอง ลองลองเปลี่ยนลองเช็คดู ก็เอาเป็นทริคเล็กๆมาฝากอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ